เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถสวยใสปิ๊งเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสันเงาฉ่ำภายในสะอาดสมบูรณ์เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดครับ มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยจอสัมผัส ตัดลายไม้ด้วยครับแผงสวิตช์แผงประตูตัดลายไม้เบาะหนังสีครีมกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีแอร์แบ็กนะครับห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังสมบูรณ์ครบเลยครับ ระบบไฟฟ้าก็ใช้ได้ครบประตูเป็นระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ยางดอกดีทั้ง4เส้นครับดอกหนาๆเลยภาษีเต็มเล่มเอกสารชุดโอนครบ สีสันเงาฉ่ำตามนี้ครับรถบ้านสภาพดีครับ สวยๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ราคาเปิดมาที่ 65,000 บาทท่านใดกำลังมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้อยู่ลำปางครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ